Good morning ครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมนาย Nattawut Yingyuad รหัสนักศึกษา 6340011022 นะครับ เรียนสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ vlog เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้าไปหน่อยนะครับ ก็เลยต้องตื่นมาเปิดไฟนะครับ ตอนนี้มีนัดกับเพื่อนๆ วันนี้มีการออกไปจัดกิจกรรม ในรายวิชาประโยชน์เพื่อนมนุษย์ที่โรงเรียนเวียงสระครับ พวกเราก็จะไปทำในการสอนเรื่องไมโครบิตนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องตื่นเช้าวันนี้เพื่อที่จะไปช่วยเพื่อนเตรียมของขึ้นรถกันในเวลาประมาณ 6:30 นะครับ แต่ตอนนี้ตื่นมาในเวลาประมาณ 5:40 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวออกมาให้ดูบรรยากาศยามเช้าที่หอพักมอ.กันก่อนนะครับมอ.วิทยาเขตสุราษฎร์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในเวลาตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมีนัดกันประมาณ 6:30 นะครับ ผมต้องไปรอรถบริเวณหน้าหอเชี่ยวหลานบริเวณหอนี้ครับ แต่รถก็จะมารับ พวกเราต้องไปก่อนเวลานะครับ เพื่อว่าจะ ไม่ให้เป็นการเสีย หน้าที่ ในเวลางานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนผมอาบน้ำเสร็จ แล้วก็ลงไปเจอกันบริเวณด้านล่างนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่นะครับตอนเช้า ตอนนี้ก็มีจำนวน นักศึกษาที่จะไปด้วยประมาณ 15 คนครับ ก็กำลังจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึงโรงเรียนเลยแล้วกันนะครับ กำลังเลี้ยวเข้าไปในบริเวณโรงเรียนเวียงสระจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมอยู่อีกมุมหนึ่งก็เลยถ่ายไว้ไม่ได้ นี่นะครับเราก็กำลัง เข้าไปในโรงเรียนเวียงสระ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มี ด่านตรวจเรียบร้อยมากครับ มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนด้วยนะครับเนี่ย เต็มเลยครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึงแล้วกัน
ผู้ชายลงไปเร็วๆไปผู้หญิง
กำลังเดินเข้าไปบริเวณใน อาคารเรียนเพื่อที่ จะไปเตรียมของ โรงเรียนก็ ดูกว้างดี ถึงบริเวณด้านหน้าแล้ว กำลังรอเพื่อนๆเดินทางกัน เข้ามาในห้องประชุม นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกทีในงานเลยนะครับ เตรียมห้องกันอีกสักนิดหนึ่ง นี่ก็มาอยู่ในช่วงสันทนาการน้องๆนะครับ สันทนาการเป็นกิจกรรม นะครับ เราไปพักเที่ยงมานะครับ กินข้าวมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ามีน้องๆเยอะเกินนะครับ เลย ออกมาถ่ายบรรยากาศในโรงเรียนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับคนเยอะมาก เด็ก นักเรียนประมาณ 2,000 กว่าได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกไป ชม บริเวณโรงเรียนเวียงสะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบริเวณด้านหน้ากันนะครับ เพราะว่าใน ช่วงที่แล้วที่พาไปยังไม่ได้เห็นบริเวณด้านหน้าเลยนะครับ เพราะว่า รถเข้ามาในบริเวณ โรงเรียนครับนี่นะครับเป็นป้ายของโรงเรียนเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้เราก็เดินออกไป บริเวณด้านนอก เราเดินเข้ามา นี่นะครับ บริเวณด้านหน้ามันก็จะเขียนคำว่ายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนเวียงสะนะครับ นี่นะครับบรรยากาศหน้าโรงเรียนก็ นี่เลยครับ มีสะพานลอยบริเวณด้านหน้า ก็นี่ก็เป็นบริเวณ ทางเข้าของโรงเรียนเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยว ผมพาไป เดินชมบริเวณ ป้ายโรงเรียนเวียงสะ นะครับ ลมแรงมากครับ นี่นะครับ โรงเรียนเขาก็กว้างพอสมควรเลยล่ะครับ เวียงสะเป็นโรงเรียนที่ กว้าง นี่นะครับบริเวณด้านหน้าป้าย โรงเรียนเวียงสะ ลมแรงมาก โรงเรียนเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับเดี๋ยวเราเดินกลับไป อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับ เข้าไป โรงเรียนเวียงสะอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามีกิจกรรมอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงบ่ายเป็นการเข้าฐานเรียนเสร็จแล้วนะครับก็รอ การเตรียมของจัดของเพื่อที่ จะจัดกิจกรรมในช่วงบ่ายกันต่อนะครับ ครับก็จะมีบรรยากาศที่เป็นฝนตก นิดนึงนะครับหนักๆนิดนึง ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ลง หลายช็อตนะครับ เดี๋ยวจะ จัดคลิปดีให้มันสวยกว่านี้นะครับก็ฝากติดตาม ถ้า มีก็ เราเดินทาง ใกล้ถึงห้องแล้วครับใกล้ถึงห้องแล้ว เดิน
ไปอีกแล้ว แต่นั่นคือมีเรื่อง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ติวกันเสร็จเวลาประมาณเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ ก็ กำลังจะขึ้นไปนอน นะครับ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี นะครับ ก็ทำ vlog ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นช่องที่ เป็นการเปิดช่องโดยการ สร้าง vlog ในชีวิตประจำวันว่าในแต่ละวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ Good night ครับ